สวัสดีครับ วันนี้ Channel Beef Auto มีรถจะมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้บอกเลยว่านั่งนิ่มสบายตอบโจทย์แน่นอน วันนี้นะครับเรามาพบกับ Benz W หนึ่งสี่ศูนย์ S สองแปดศูนย์ นะครับ ที่แต่งมาแบบพร้อมใช้เลยพร้อมหล่อเลย แถมเครื่องช่วงล่างเกียร์ซ่อมบำรุงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้ไปเรียกว่าคุณไม่ต้องไปทำอะไรอีกแล้วนะครับ คันนี้เรียกว่าสมบูรณ์จริงๆนี่ด้านหน้านะครับ มีการตกแต่งด้วยกันชนหน้านะครับ กันชนหน้าแบบของตัวนอกเลยนะครับ สไตล์แบบ วี ไอ พี ญี่ปุ่นเลยนะครับ เรียกว่าดูเข้ากับรถ คือถ้าเทียบกับของเดิมเนี่ย อันนี้มันจะดูแบบดูยาวขึ้น เอาเป็นว่ามันจะทำให้รถเนี่ยดูใหญ่ดูโตมากขึ้นนะครับ ที่สำคัญคันนี้เป็นสีดำด้วยบอกเลยว่าสีนี้เป็นสีที่สวยมากๆที่สุดสีหนึ่งเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้ เรามาดูไฟหน้ากันนะครับ ไฟหน้าสภาพสวยๆใสๆนะครับ ไม่มีรอยเลยนะครับ ไฟไฟเลี้ยวเป็นสีส้ม อันนี้เปลี่ยนของใหม่ให้เลย ถ้าใครไม่ชอบสีส้ม มีสีขาวเปลี่ยนให้นะครับ อันนี้พอดีส่วนตัวผมชอบสีส้มก็เลยจัดการใส่สีส้มเลย เพราะว่าคันนี้ผมเอามาแต่งเอง ซ่อมบำรุงเองนะครับ ได้ไปจบๆแน่นอน ต้องบอกก่อนนะครับว่ารถคันนี้ป้ายทะเบียนไม่ได้ขายนะครับ ถ้าท่านใดสนใจคันนี้เรามีเลขอื่นสลับให้นะครับผม โอเคครับ เรามาดูกันต่อนะครับ ดูที่ไฟด้านขวามือกันบ้าง ไฟสภาพสวยใสนะครับ ไม่หมองเลยสักนิดนะครับ คันนี้รถปี หนึ่งเก้าเก้าห้า นะครับ รถก็อายุ ยี่สิบห้า ปี ได้สภาพนี้ผมบอกเลยว่าหายากมากๆนะครับ ดูกระจังหน้านะครับ กระจังหน้าโครเมียมก็ยังเงายังสวยอยู่นะครับ สภาพดีนะครับ สีนี่ยังเงาอยู่เลยนะครับ สีดำนะครับ ยังเงาสวยอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านล้อแม็กกันบ้างนะครับ ล้อแม็กคันนี้นะครับ ไม่ใช่ล้อเดิมนะครับแต่มันจะหน้าตาคล้ายๆล้อเดิมแต่ว่ามันดูสวยขึ้นนะครับอันนี้เป็นล้อแต่งขอบสิบเจ็ด นะครับ ล้อเนี่ยสภาพใหม่เลยนะครับแทบไม่มีริ้วรอยเลยนะครับเก็บสีใหม่เรียบร้อยหมดแล้วนะครับเรามาดูยางกันต่อนะครับ ยางเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนมาแค่เดือนสองเดือนที่แล้วเองนะครับวิ่งไปไม่ถึง หนึ่งพัน กิโลเลยนะครับ คุณเอาเนี้ยไปเนี่ยใช้ได้อีกหลายหมื่นโลเลยยางผมรับประกันเลยนะครับเพิ่งเปลี่ยนเองกับมือ ยางปลายปีสองพันยี่สิบนะครับ ใช้กันเลยยาวๆนะครับสบายใจแน่นอน มาพูดเรื่องช่วงล่างกันต่อนะครับคันนี้ก็เป็นโช้คเดิมนะครับ แล้วก็ระบบเบรกมีการเปลี่ยนจานเบรกใหม่ผ้าเบรกใหม่เปลี่ยนใหม่หมดเรียบร้อยนะครับปีกนก เปลี่ยนใหม่เรียบร้อยนะครับมีบิลให้ดูนะครับ ต่อไปเรามาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ มาดูด้านท้ายรถกันนะครับคันนี้ไม่ได้แต่งแค่ข้างหน้านะครับแต่งทั้งทีมันต้องแต่งให้สุดทั้งคันนะครับดูด้านท้ายรถนะครับ เอส ห้าร้อย Brabus นะครับคันนี้เป็น เอส สองแปดศูนย์ แต่ว่าติดโลโก้ห้าร้อยนะครับ ติดเป็นบาบัสด้วยนะครับเสริมความหล่อนะครับ มาดูด้านกันชนหลังกันนะครับ อันนี้เป็นเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับยังใช้งานได้เป็นปกตินะครับ ด้านล่างนะครับมีปลายท่อคู่นะครับเสริมหล่อกันแบบสุดๆไปเลยอันนี้เข้ากับรถมากนะครับทำให้รถดูใหญ่โครเมียมต่างๆนะครับยังอยู่ในสภาพดีนะครับ สวยๆเงาๆนะครับไม่มีแตกเลยนะครับดูตรงนี้อันนี้กันชนแต่งก็จะมีร่องตรงนี้นะครับ ให้ดูตรงนี้นิดนึงนะครับสเกิร์ตข้างก็เป็นสเกิร์ตแต่งนะครับ นี่ คือแต่งชุดแต่งรอบคันนะครับคันนี้สวยเลยแน่นอน ที่สำคัญผมให้ดูฟิล์มนะครับ ฟิล์มคันนี้เพิ่งติดใหม่นะครับ เฉพาะบานหน้าเนี่ย บานหน้าเนี่ยราคาประมาณ หกพันห้าร้อย บาทนะครับอันนี้ใช้เป็นฟิล์ม สาม เอ็ม Crystalize ซี สี่สิบ นะครับ เป็นฟิล์มตัวท็อปนะครับของ สาม เอ็ม บิลอะไรมีอยู่ครบไปรับประกันมีอยู่ครบนะครับ คันนี้คุณได้ไปใช้ได้ยาวๆเลยครับส่วนฟิล์มด้านข้างเพิ่งติดใหม่เช่นกันเป็นของ Hi Kool นะครับ เฉพาะฟิล์มเพิ่งติดใหม่มาเนี่ย หมื่นกว่าบาทนะครับเพิ่งติดมาให้สดๆร้อนๆก่อนที่จะมาลงขายนะครับ ตรงนี้ครับก็มี กาบประตู ของแต่งนะครับสภาพสวยเงาไม่มีแตกเลย นี่โครเมียมต่างๆเรียกว่าดูดีแน่นอน เรามาดูออปชั่นด้านบนกันครับคันนี้มีซันรูฟนะครับ สามารถใช้งานได้ปกตินะครับเปิดได้ปกตินะครับ โอเคครับต่อไปมาดู ด้านหลังกันนะครับข้างใน เวลากดนะครับมือเปิดก็ยังเปิดปกตินะครับคันนี้เป็นระบบฝาท้ายดูดนะครับ ด้านหลังนะครับเครื่องเสียงชุดใหญ่นะครับจาก เจ วี ซี นะครับ มียางอะไหล่นะครับ อ่า เดี๋ยวเราลองปิดนะครับปิดแบบเบาๆนะครับ ป้ายฉุกเฉินก็ยังอยู่นะครับปิดแบบเบาๆ ระบบฝาท้ายดูดทำงานปกตินะครับคันนี้ประตูดูดทุกบานนะครับเดี๋ยวเทสกันให้ดูเลยนะครับ ต่อไปบานคนขับ คันนี้ภาษี เอ่อขาดปีหกห้านะครับเดือนมีนาคมนะครับ เรียกว่าใช้กันไปเลยอีกหนึ่งปีนะครับ ภาษีขาดหกห้ามีนานะครับใช้กันยาวๆเลยนะครับ โอเคเทสกันให้ดูเรียบร้อยแล้วนะครับกับระบบประตูดูด นะครับ ภายนอกก็ สียังเต็มอยู่แน่นอนนะครับอาจจะมีรอยบ้าง ตามอายุบ้างนิดหน่อยนะครับแต่โดยรวม ยังสวยอยู่แน่นอนนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านเครื่องยนต์กันนะครับ มาดูด้านเครื่องยนต์กันนะครับคันนี้เครื่องยนต์เดิมนะครับรหัส เอ็ม หนึ่งศูนย์สี่ สองพันแปดร้อย ซีซี เป็นเครื่องยนต์หกสูบเบนซินนะครับ คันนี้น้ำมันล้วนนะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับ เครื่องต้องบอกว่าซ่อมบำรุงมาเรียบร้อยแล้วนะครับมีบิลให้ดู ประมาณกว่า หนึ่งแสน กว่าบาทเลยทีเดียวนะครับ ทำมาแล้วชุดใหญ่นะครับ สภาพดีแน่นอนนะครับคุณเอาไปขับทางไกลได้เลยนะครับความร้อนไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ เครื่องเนี่ยนิ่งเงียบมากนะครับสตาร์ทที่เดียวติดแน่นอนนะครับรถคันนี้ ไปไหนก็สบายใจนะครับ เพราะว่าอะไหล่ก็หาง่ายนะครับแล้วก็ไม่แพงแล้วด้วยนะครับตอนนี้ ต่อไปเดี๋ยวเรามาเริ่มดูภายในกันนะครับ เบาะเป็นเบาะหนังแท้เดิมของเบนซ์เลยนะครับไม่เคยหุ้มใหม่เลยนะครับอันนี้เป็นเบาะเดิมของมันเลยนะครับสภาพดีนะครับไม่มีขาดเลยนะครับ ให้ดูนะครับ หนังยังแบบนิ่มๆนั่งสบายเลยนะครับ มาดูด้านคอนโซลนะครับ คอนโซลก็เป็นคอนโซลเดิมนะครับ นี่คอนโซลไม่มีแตกไม่มีหักนะครับสภาพยังสวยนะครับคอนโซลแอร์แบ็กลายไม้ต่างๆยังเงาฉ่ำอยู่นะครับเกะตรงนี้เพิ่งเปลี่ยนของใหม่ให้ด้วยนะครับนี่เปิดได้ปกติเลยนะครับ เกะเปิดได้ปกติเลยแน่นๆ อันนี้เพิ่งเปลี่ยนของใหม่เลยนะครับนี่ ให้ดูเกะข้างล่าง นี่ไฟข้างในเกะก็ยังติดนะครับ โอเคเกะใช้งานปกตินะครับ ดูความเรียบร้อยของรถนะครับรถสภาพ สวยพร้อมใช้ครับ แอร์นะครับเป็นแอร์แบบปุ่มนะครับไม่ใช่แอร์จอนะอันนี้ แอร์ต้องบอกว่าเย็นปกติเลยแต่ผมชอบแอร์นี้นะเปิดปิดง่ายดี เปิดก็กด auto ปิดก็กดศูนย์แค่นั้นใช้งานง่ายๆ ไฟฉุกเฉินนะครับใช้ได้นะ central lock อะไรก็ใช้ได้หมดนะครับ ให้ดูเครื่องเสียงนะครับเพิ่งติดใหม่ของ Blaupunkt นะครับ นี่กล่องกล่องยังอยู่เลย อันนี้ผมเพิ่งติดใหม่เลยนะนี่ อันนี้ของใหม่เลยกล่อง เครื่องเสียงเพิ่งติดใหม่เลยนะครับพร้อมใช้กันยาวๆเลยนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับนี่ คันนี้เป็นตัวเกียร์ห้าสปีดนะครับ กระจกมองข้างไฟฟ้านะครับปรับได้ปกตินะครับ โอเคเรามาเริ่มดูซันรูฟกันบ้างนะครับ นี่ อ่า เปิดลื่นๆนะครับไม่มีติดไม่มีขัดไม่มีสะดุดนะครับ โอเคเปิดแล้วสว่างเลยนะครับนี่ตามนี้เลย เป็นออปชันอีกออปชันหนึ่งที่ น่ามีนะครับน่าน่ามีติดไว้ถึงถึงแม้จะไม่ได้ใช้เราก็ไม่ต้องเปิดก็ได้ แต่ก็ควรเปิดนะไม่งั้นมันก็จะเสียนะครับควรเปิดบ้าง โอเคครับเรามาดูด้านนี้กันต่อ พวงมาลัยคันนี้เป็นพวงมาลัยลายไม้นะครับสภาพเนี่ยดีมากนะครับลายไม้สวยมากนะครับไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้น นะครับพวงมาลัยสภาพสวยนะครับไม่มีรอยเลยนะครับ สภาพใหม่มากๆนะครับ ให้ดูนี่อันนี้ปรับพวงมาลัยไฟฟ้านะครับก็ยัง ปรับได้เป็นปกติอยู่นะครับปรับได้ทั้งหมดสี่ทิศทางนะครับ โอเค เรือนไมล์นะครับใช้ได้ครบถ้วนนะครับไม่ว่าจะเป็นเข็มน้ำมันเข็มความร้อนนะครับ ความเร็ววัดรอบนะครับใช้ได้หมดนะครับวัดน้ำมันเครื่องอะไรต่างๆก็ใช้ได้ตรงนี้ก็มีเซ็นเซอร์ ถอยหลังนะครับตรงนี้ ยังใช้งานได้ปกตินะครับ วิทยุเครื่องเสียงใช้งานได้ปกตินะครับพร้อมใช้พร้อมฟังนะครับเบาะเป็นเบาะ memory สามจุดใช้งานปกติหมดนะครับให้ดูนะฮะ เบาะปรับได้เลยนะครับปกติ หัวหมอนนะครับ โอเคเลย นั่งสบายมากๆนะครับ นี่กระจกแต่งหน้านะครับอ่า ให้ดูนะครับ ไฟติดปกตินะครับ โอเคดูด้านนี้ อ่ากระจกแต่งหน้านะครับใช้งานได้นะฮะกระจกพลาสติกไม่หักนะครับ โอเคเลย ตรงนี้ก็เปิดได้ มีที่วางแก้วด้วยนะครับ ที่เท้าแขนหนังเดิมๆนะครับไม่มีขาดนะครับสภาพ สวยพร้อมใช้นะครับ เรามาดูภายในห้องโดยสารด้านหลังบ้างนะครับ มีแอร์แยกด้านหลังนะครับ แอร์ต้องบอกว่าเย็นปกติ นะครับ นี่ แอร์ใช้งานได้นะครับ เรามาดูสภาพเบาะด้านหลังกันนะครับ เบาะเป็นเบาะหนังแท้เดิมๆนะครับสวยมากนะครับไม่มีแตกลายงาเลยนะครับ เบาะสภาพดีมากนะครับ ใช้งานกันได้อีกนานเลยสภาพนี้ ที่เท้าแขนต่างๆยังอยู่ในสภาพดีนะครับ เบาะไม่มีขาดไม่มีชำรุดใดๆทั้งสิ้นนะครับ ข้างหลังนะครับ สภาพข้างหลังก็ยังเรียบร้อยนะครับ ไฟต่างๆติดครบนะครับไฟต่างๆติดครบ ให้ดูกระจกแต่งหน้าตอนบน นี่ ติดไฟติดปกติ ดูอีกข้าง นี่ติดปกติต้องบอกว่า ดับเบิลยู หนึ่งสี่ศูนย์ ภายในพวกพลาสติกพวกเนี้ยจะชอบหักนะครับแต่คันเนี้ยค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เลยทีเดียวนะครับอย่างที่เปิดให้ดูนะครับเอออีกอย่างหนึ่งนะครับคันนี้เป็นออปชั่นห้าร้อยนะครับนั่นก็คือเบาะหลังเนี่ยจะปรับไฟฟ้าได้นะครับเดี๋ยวลองปรับให้ดูนะครับ นี่ ลอง โอเค ดูแผงประตูนะครับ อันนี้ออปชั่นห้าร้อยเบาะหลังปรับไฟฟ้ามีสวิตช์ตรงนี้ อย่างที่บอกครับฟิล์มเพิ่งติดมาใหม่นะครับรอบคันเลยนะครับ ของไฮคูด้านข้างบานหน้าเป็น สาม เอ็ม Crystalize นะครับ ตรงนี้ ที่ใส่ของเล็กๆก็ยังสภาพดีไฟก็ยังติดแผงประตูสวยนะครับ ลายไม้ยังสวยอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มทดลองขับรถคันนี้กันเลยนะครับ นี่มีซันรูฟนะครับรับแดดรับลมกันแบบชิลๆต้องบอกว่าคันนี้ขับดีมากๆเลยนะครับ นิ่มมากสบายมาก พวงมาลัยนะครับก็ตามสไตล์รุ่นนี้พวงมาลัยค่อนข้างเบา เอาเป็นว่าผู้หญิงก็ขับได้สบายนะครับ ถ้าไม่ติดเรื่องว่ามันคันใหญ่เกินไป คือ feeling พวงมาลัย อะไรเนี่ยเรียกว่า ควบคุมได้ง่ายเลย คันเร่ง คันนี้เปลี่ยนสายคันเร่งของใหม่ของแท้ เอ่อ สามพันห้าร้อย บาทประมาณนี้ครับแล้วก็ สปริงเปลี่ยนแล้วก็คือคันนี้คันเร่งจะค่อนข้างนิ่ม คือรุ่นเนี้ย รุ่นเนี้ยคันเร่งมันจะแข็งนิดนึงแต่คันนี้เปลี่ยนสายคันเร่งใหม่พร้อมสปริง คันเร่งก็เลยนิ่มแล้วตอนนี้ขับสบายมากๆเลยนะครับ ที่สำคัญคันนี้แต่งมาสวย เออแล้วก็ยังใช้งานได้สบายปกติรถแต่งสวยบางทีมันใช้งานลำบากเพราะว่าใส่ล้อใหญ่ แต่คันเนี้ย แต่งมาสวยแต่ใส่ล้อขอบสิบเจ็ด ก็เลยยังขับสบายนะครับยางเป็นสองสามห้า ห้าห้า สิบเจ็ดนะครับ คือใส่ยางตรงสเปคของ w หนึ่งสี่ศูนย์ เลยนะครับ เพราะฉะนั้นขับขี่ดีแน่นอนนะครับส่วนล้อเนี่ย ล้อผมใส่ห้ารูร้อยสิบสอง เรียกว่าตรงสเปคเบนซ์ทั้งหมดไม่มีการใส่ spacer หรืออะแดปเตอร์ เอาเป็นว่าไม่ได้แปลงไม่ได้ใส่อะแดปเตอร์ spacer เลยคือ ขับดีเลยเอาไปขับนิ่งๆนุ่มๆสบายเลยนะครับ เนี่ย ความร้อนไม่มีปัญหานะครับเดินทางไกลได้เลยสบายเลยคันนี้ เออคือแค่เปลี่ยนฟิล์มกับยางเนี่ย ก็ประมาณ สามหมื่น กว่าบาทแล้วนะครับรถคันนี้เพิ่งเปลี่ยนให้ใหม่ๆเลยนะครับ ช่วงล่างระบบเบรกเปลี่ยนใหม่ ทั้งชุดนะครับจานเบรกผ้าเบรกหน้าหลัง ปีกนก เครื่องเปลี่ยนยางแท่นเครื่องแท่นเกียร์มาแล้ว ทั้งหมดนี้ก็ สามหมื่น แล้วนะครับ รวมกับฟิล์มกับยางก็ หกหมื่น กว่าบาทแล้วแล้วยังมีรายการอื่นๆอีก โอเวอร์ฮอลเกียร์ สองหมื่นแปดพัน บาทนะครับ รวมบิลทั้งหมดเนี่ยต้องมี สองแสน แน่นอนนะครับ ถ้าใครอยากดูรายการบิลทักมาในไลน์ได้ส่งรูปให้ดูได้นะครับ ที่สำคัญเลยตั้งแต่ทำมาวิ่งไปไม่ถึง หนึ่งหมื่น กิโลเท่านั้น คือบางคันทำมาแล้ว แต่วิ่งไป สี่ห้าหมื่น โลแล้วมันก็เริ่มจะเสื่อมสภาพแล้วแต่คันนี้ ทำมาแล้วแต่วิ่งไปแค่ไม่กี่พันโลเท่านั้น นะครับ เพราะคันนี้ตอนนี้เลขไมล์อยู่ที่ สี่หมื่นหกพัน กิโลเท่านั้น แต่เราไม่รับประกันไมล์แท้นะครับ เพราะรถไม่ได้เช็คศูนย์ตลอดเราก็ไม่มีทางรู้ได้แต่ว่าประวัติการซ่อมบำรุง ในในใบเสร็จมีระบุชัดเจนว่าเลขไมล์ประมาณ สามหมื่นเก้าพัน แต่ตอนนี้แค่ สี่หมื่นหกพัน ก็คือรถ ซ่อมบำรุงมาแต่มาจอดซะมากกว่าเพราะว่าบางรายการก็ทำมา สองสาม ปีแล้ว สองสาม ปีใช้ไปไม่กี่พันกิโลเองคันนี้ ได้ไปจบๆเลยนะครับ ใครอยากได้รถ พร้อมใช้แบบจบๆเลยไม่ต้องไปทำอะไรมาก นะครับ อาจจะต้องมีบ้างเล็กๆน้อยๆตามภาษารถเก่าแต่โดยรวมแล้ว เรียกว่ารถค่อนข้างสมบูรณ์ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย สำหรับราคารถคันนี้นะครับขออนุญาตขายในราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สำหรับใครที่มองว่าแพงนะครับอยากให้มองดู รายละเอียดที่เราทำไปนะครับกับสภาพรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ชุดแต่งยางใหม่ฟิล์มใหม่ เออเบรกทำใหม่หมดนะครับแล้วก็ เกียร์โอเวอร์ฮอลใหม่นะครับ ยางแท่นเครื่องแท่นเกียร์เปลี่ยนใหม่นะครับช่วงล่างทำใหม่นะครับ ระบบต่างๆสมบูรณ์วิทยุใหม่อะไรใหม่หมดราคานี้อยากให้มาดูสภาพมาดูตัวจริงมาลองขับนะครับอยากให้ลองขับคันอื่นดูเพื่อเปรียบเทียบดูก็ได้นะครับ เรียกว่ารถคันนี้ได้ไปพร้อมใช้เลยนะครับ สำหรับ ใครสนใจนะครับรีบติดต่อมาที่เบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับหรือว่าทักไลน์มาก็ได้นะครับดูรถได้แถวราชพฤกษ์ตลิ่งชันนะครับหรือแถววงเวียนพระรามห้าก็ได้นะครับถ้าใครไม่สะดวกมาดูรถนะครับ มีบริการจัดส่งถึงที่นะครับไม่ว่าจะเป็นขับไปส่งหรือว่า จะเป็นรถสไลด์ไปส่งก็ได้นะครับทั่วประเทศนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ นะครับเวลามีรถ ใหม่เข้ามาคุณจะได้เห็นนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัว ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ